มาบอกดวงชาววันอาทิตย์นะคะ 26 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 หรือ 2024 4 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรวมนะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นค่ะ 26 กุมภาพันธ์ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า การเรียนรู้ที่ไม่มีวันจบสิ้นนะคะ คุณอยู่ในช่วงการฝึกฝนเรียนรู้ เพื่อหาความรู้ เมื่อรู้แล้วก็เพื่อถ่ายทอดให้คนอื่น ได้ประโยชน์เหมือนดังคุณนะคะ อาจจะเป็นการฝึกฝนเรียนรู้ เกี่ยวกับงาน ที่คุณทำหาความรู้เพิ่มเติม บางคนก็ไปอบรมนะคะ บางคนก็ ศึกษาจากตำราครูบาอาจารย์ เรียกว่าวันนี้หาความรู้ฝึกฝนตนเองนะคะ 27 กุมภาพันธ์ คุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้าเกี่ยวกับงานของคุณ คุณใช้ความพยายาม ใช้เวลา ใช้ความอดทน ฝึกฝนจนประสบความสำเร็จ จนได้รับคำชื่นชม แล้วก็เป็นที่ยอมรับเกี่ยวกับงานนะคะ วันนี้ใครๆอาจจะกล่าวถึงคุณ ทั้งใกล้และไกล ว่า คุณทำงานได้ดีเยี่ยมค่ะ 28 กุมภาพันธ์ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่8เหรียญ ไพ่ของคนขยันทำมาหากิน ขยันมากๆค่ะ มีความสามารถเฉพาะตัว มีความโดดเด่น ในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วคุณก็ขยันเหลือเกิน เป็นช่วงทำเงินของชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้การเงินช่วงขาขึ้น คุณมีความมั่นคงด้านการเงิน มีรายรับต่อเนื่อง แล้วก็เพิ่มพูนตลอดวันนะคะ ความมั่นใจก็มาเกินร้อย 29 กุมภาพันธ์ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่เดวิลค่ะ ภาระหน้าที่ยังไม่จบสิ้นสำหรับคุณ ความต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เรียกว่า มุ่งมั่นในสิ่งใดแล้ว คุณจะทำให้มันไปสู่ เป้าหมายที่ตั้งใจ ตั้งใจมากๆเลยนะคะไพ่ตัวนี้ ก็ขอให้มุ่งมั่นในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องนะคะ ตัวเองไม่เดือดร้อน ผู้อื่นไม่เดือดร้อน เพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจัง แล้วก็สำเร็จแน่นอนค่ะ พลังงานโดยรวมใน 4 วันนี้นะคะ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับทุกๆคนในการใช้ชีวิต หมอดูคำทำนายไพ่ยิปซี เราเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นนะคะ ชีวิตของคุณจะดีจะชั่ว จะ เป็นไปตามที่คุณ ได้ทำลงไป ได้ตัดสินใจลงไปนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ